ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้คือ พระพรของการยอมจำนน พระคัมภีร์ได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ที่เราจะได้รับเมื่อเรายอมจำนน ชีวิตของเราทั้งหมดแด่พระเจ้า สิ่งแรกนะคะที่เราจะได้รับ เราจะมีประสบการณ์ในสันติสุข ในโยบบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กล่าวไว้ว่า จงปรองดองกับพระเจ้าและอยู่อย่างสันติ ดังนั้นสิ่งที่ดีจะมาถึงท่าน สิ่งต่อมาคือ เราจะมีประสบการณ์กับอิสรภาพค่ะ ในโรมบทที่ หก ข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า แต่จงขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่าเมื่อก่อนนั้น ท่านเป็นทาสของบาป แต่บัดนี้ท่านมีใจเชื่อฟังหลักคำสอนนั้น ซึ่งทรงมอบไว้แก่ท่าน สิ่งที่สามนะคะ เราจะมีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระเจ้าในชีวิตของเรา การทดลองที่เข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน และปัญหาที่ถาโถม สามารถถูกทำให้พ่ายแพ้โดยพระคริสต์ เมื่อเรามอบมันให้กับพระองค์ ในโยชูวาบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า และต่อมาเมื่อโยชูวาอยู่ข้างเมืองเยริโค ท่านก็เงยหน้าขึ้นมองดูและดูเถิด มีชายคนหนึ่งชักดาบออกมาถือไว้ในมือของตน ยืนอยู่ต่อหน้าท่าน และโยชูวาเข้าไปหาชายนั้น และกล่าวแก่ท่านผู้นั้นว่า ท่านอยู่ฝ่ายเราทั้งหลาย หรืออยู่ฝ่ายศัตรูของพวกเรา และท่านผู้นั้นตอบว่ามิใช่เช่นนั้น แต่ที่เรามาตอนนี้ก็มาเป็นจอมพลโยธาของพระเยโฮวา และโยชูวาก็กราบลงถึงดินและนมัสการ และถามท่านผู้นั้นว่า เจ้านายของข้าพเจ้าจะกล่าวอะไรแก่ผู้รับใช้ของท่าน และจอมพลโยธาของพระเยโฮวาได้กล่าวแก่โยชูวาว่า จงถอดรองเท้าของเจ้าออกจากเท้าของเจ้าเสีย เพราะว่าสถานที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่บริสุทธิ์ และโยชูวาก็กระทำตาม ในขณะที่โยชูวาเข้าใกล้สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เขาเข้าเฝ้าพระเจ้าก้มกราบนมัสการต่อหน้าพระองค์ และยินยอมต่อแผนการของพระองค์ การยอมจำนนนั้นนะคะ ได้นำมาซึ่งชัยชนะที่น่าประหลาดใจที่กำแพงเยริโค นี่เป็นคำที่ดูเหมือนขัดแย้งในตัวเอง ชัยชนะมาจากการยอมจำนน การยอมจำนนไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ มันทำให้คุณเข้มแข็ง เมื่อท่านยอมจำนนต่อพระเจ้า ท่านไม่จำเป็นต้องกลัวหรือยินยอมต่อสิ่งอื่นใด วิลเลียม บูธ ผู้ก่อตั้ง Salvation Army ได้กล่าวว่า ความยิ่งใหญ่ของอำนาจของคนจะเป็นตามขนาดของการยินยอมของเขา คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอยอมจำนนกับพระองค์ และเชื่อฟังและวางใจในทุกแผนการของพระองค์ที่มีในชีวิตของลูก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ